ไอ้จองนี่ไอ้จองนี่ดูนี่สินี่เด็กไม่อ้ว
โหแปะแปะเล่นเด็กเลยเหรอ
วันนี้อ้วนนะเข้ามาถ้ามาถึงอ้วจะซัดให้ขาเปรี้ยให้หมดเลยเอาให้เดินไม่ได้เลย
นี่ระวังนะแปะ AI ช่วงเนี้ยมันระบาดหนักนะระวังโดนเขาหลอกนะ
สวัสดีจ้าหนุ่มๆฉันมาหาพี่แปะของฉันจ้าพอดีนัดเขาไว้ในโทรศัพท์เฮ้ยอีเปรนี่ใครเนี่ย
เอ้าแปะไหนบอกจะฟัดเขาให้ล้มไงเอาจริงปะเนี่ยสงกรานต์นะสาดน้ำใส่คนที่ไม่ยินยอมโดนปรับ 2,000 เลยเหรอ
ปิ้วปิ้ว
นี่หนูพ่อกับแม่อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่ครับ
ไอเด็กเชี่ยนี่มันฉีดน้ำใส่ผมโดยที่ผมไม่ยินยอมถ้าแจ้งตำรวจโดนปรับ 2,000 เลยนะ มี100ไหม
เอาไปเลยครับ
ก็แค่เนี้ย เอ้ยจอนนี่ไปเล่นน้ำกับพวกกูเปล่ากูไม่เล่นอะไรทั้งนั้นเลยมีแต่พวกปัญญาอ่อนพวกไม่โตกูมันเด็ก Gen Z อีโก้สูงกูไม่ยอมเล่นน้ำหรอกมีแต่พวกไร้สาระ
มาเล่นสงกรานต์กันค่ะ
เฮ้อสาดผมทีผมมันก็แค่เด็กปัญญาอ่อนสาดผมทีเอาผมให้เปียกผมไม่มีอีโก้อะไรทั้งนั้นแหละสาดผมทีไอเชียนี่บ้ากามครูวิเชียรแม่งก็ให้บททดสอบหลังเรียนกูอย่างกับกูเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทำเหมือนกูโตไปจะไปเป็นวิศวกรยานบินอวกาศอย่างนั้นน่ะไอ้ดอยอาจารย์วิเชียรให้ทำงานกลุ่มมา2 คนมึงอยู่กลุ่มเดียวกันกับกูไหมอ่ะเอาไปทำเลย ฮ่ากูหลอกมึงมันเป็นงานเหี่ยวไอ้โง่
นี่ไอ้ดอยทำไมมึงให้ไอ้จอนนี่เอาเปรียบอยู่เรื่อยเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลยกูยังติดศูนย์คณิตศาสตร์อยู่เลยแค่1 บวก 1กูยังบวกผิดอ่ะ
เออใช่ กูก็1 บวก 1ผิดเหมือนกันรอบที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยจะซื้อหวยถูกสักงวดเลยโดนแดกตลอดเอาล่ะ jazzmelody ฉันมีข่าวดีจะมาบอกไหนๆแกก็ไม่ถูกหวยแล้วฉันเพิ่มเงินเดือนให้แกจาก350เป็น351 บาท โอ้ยหวยก็ไม่ถูกเงินเดือนก็เท่าตูดหมดถ้ามึงจะขึ้นเงินเดือนให้กูแค่นี้มึงไปเรียกพ่อเรียกแม่มาทำไปเชี่ยนี่
มาจ้ากินข้าวด้วยกันจ้าแซ่บๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ทำไรอ่ะแม่
แม่กำลังทำคอนเทนต์ลง TikTok อยู่อะลูก
เป็นดาราท่านหนึ่งเหรอไหนดูหน่อยสิฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่ชอบด่าลูกด่าผัวทุกคนด้วยนะครับกับข้าวก็ทำเค็มเค็มใครชอบกินเค็มๆนี่มาหาแม่ผมได้เลยครับต้องไปฟอกไตอะครับแซ่บๆครับ เมื่อกูเจอคนที่ดูดบุหรี่ในที่สาธารณะ พี่ครับ
พ่อเด็กน้อยคงคิดว่าเราเท่มากสินะเราดูดบุหรี่ควันขโมงโฉงเฉงแบบนี้
ตรงนี้เขาห้ามดูดบุหรี่นะครับนี่ครับป้ายก็มีครับ
แล้วทำไมล่ะน้อง ก็มีน้องอยู่คนเดียวนี่ไม่เห็นหนักหัวใครเลยบุหรี่ก็บุหรี่พี่ปากก็ปากพี่
นะโมตัสสะไอ้ไหนที่มันดูดบุหรี่ในที่ที่ไม่ควรดูดขอให้แม่งตายหาเพราะควันไปเลย
น้อง น้องมาจุดอะไรควันขโมงโฉงเฉงอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ้ ไม่ต้องเสือกทูบก็ทูบผมไม่ได้หนักหัวใครนี่
The hell?